ถ่ายกับตาได้
อันนี้ไม่เจอลุงพลนะคะ
ไม่เจอลุงพลตาชาญ
เจอตาชาญนะคะ
พ่อตาลุงพลนะครับ
จ้า พ่อตาลุงพล
อ๋อ เป็น YouTube ใช่ไหมครับ
จ้า
ใช่ โอ้ ช่องไหน เดี๋ยวก็ฝากช่องให้
ปลายฟ้า channel ค่ะ
เวลาขึ้นไลฟ์ตาจะขึ้นไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับ
อ๋อ จะมา
ครับ
อะไรเหรอ
ฝากด้วยนะครับ ช่องอะไร
ช่องปลายฟ้า channel
ปลายฟ้า
ค่ะ ของลุงชาญ ลุงชาญกกอกใช่ไหม
เปิดวันอาทิตย์คือเปิดวันนี้ได้กินเลยอ่ะ
ครับ ขอฝากช่องเลยนะครับ ฝากช่องนะครับปลายฟ้า
สวัสดีค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ มาจากกำแพงเพชร
มาจากกำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะครับ ปลายฟ้า channel นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตาขึ้นไลฟ์ตาจะฝากให้ด้วย
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะลุงชาญ
ครับ
แล้วก็คุณป้าท้าย
อันนี้เป็นน้อง
ป้าท้ายบ้าน
ใช่ไหม
อันนี้เป็นพี่สาว
เอ้า
ตาต้องเปิดไหม
ไม่จริง
พี่สาว
ไม่จริง
เป็นพี่น้องกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะตา
อันนี้ อันนี้ป้าท้ายบ้าน
ป้าท้ายบ้าน ช่องป้าท้ายบ้านดูตา
ป้าท้ายบ้าน
ตาช่องป้าท้ายบ้านด้วยตา
มาสองช่องเลยวันนี้
ให้ตา
ลุงไม่อยู่ก็ต้องตาก็ต้องโทรไปถามลุงถามป้าก่อนว่าจะให้เปิดไหม
โอ้โห
เออจะให้
เปิดได้นะ เปิดได้วันนี้มันเป็นผลไม้
เป็นผลไม้
ค่ะ เป็นผลไม้สุกแล้ว
จะเปิดข้างนอกหรือเปิดในบ้านดี เดี๋ยวลุง
ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลุง
ค่ะ
เดี๋ยวจับให้หน่อย เดี๋ยวจะไปเอามีดมาเปิด
โอ้ย เขาไม่ต้องมีดหรอก
เอาเข้าไปเปิดข้างในตาใช่
รับก่อนใช่ไหม
รับก่อน แล้วเอาเข้าไปเปิดข้างใน
ตารับนะครับ
เปิดในบ้านจ้า
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ของ
ของฝากจากสุโขทัยนะคะ
ของฝาก
ของพี่แอดจ้า
เออ
ของพี่แอด FC พี่แอดนะคะ
ป้าท้ายบ้านคือเอามาให้แทนจ้า
ตาขอขอบคุณแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ครับ ครับ
ย่าหนิงก็ได้หนึ่งกล่องนะตา
เอาเข้าบ้าน
เกือบจะมาไม่ทันนะ ตาเขาจะไปบ้านอยู่แล้วอะ เกือบมาไม่ทัน
โอ้ ตาก็เข้าบ้านอยู่นี่แล้ว
เหรอ อ๋อ
จ้ะ ตาเอาเข้าไปแล้วค่อยเปิดเด้อ เปิดวันนี้
แต่เดินเข้าไปนี่ก็กลิ่นหอมแล้วนะ พี่แอดนี่ใจดี
กลิ่นหอม กินได้แล้ว กินได้แล้ว
ก็เริ่มหอมแล้วนะ สุกแล้วนะคะ
ของแม่ดาก็ได้ ของแม่ดาก็ได้
เหรอ เราก็ได้หนึ่งกล่องเหรอ
จ้า
นี่ค่ะ บ้านลุงพล
หนึ่งกล่องเหมือนกัน
ย่าหนิงก็ได้
ก็สำหรับคลิปนี้
มีหลายๆ ขออนุญาตนะคะ มีหลายๆ ท่านนะคะที่ป้าแอดฝาก
หลายเยอะอยู่
ตาชาญก็เอาเข้าไปบ้านแล้ว จะเอาไปเปิดดูป่ะ
สงสัยว่าทำไมมาคนละจังหวัด
อ๋อ
เป็นพี่น้องกันทำไมมา
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันค่ะ
แล้วนี่อยู่กำแพง แต่ละมุดอยู่สุโขทัย
โอ้โห นั่นแหละ นั่นแหละ ถึงงง ถึงงง ตาถึงงง
พี่แอด
ใช่ ใช่
ป้าเข้าไป เข้าไป
ไปดูบ้านเขาหน่อย
ป้าที่บ้านไม่กดเลยล่ะ โอ้ แดดมาก แดดร้อนนะคะ
เอาเข้าไปเก็บไว้ให้
ของมาจากกำแพงเพชร เออ มาจาก FC กำแพงเพชร
อันนี้บ้านลุงพลค่ะ
ใช่แล้วนะครับใช่แล้วนะครับ
อันนี้พ่อ พ่อป้าแตนนะคะ พ่อป้าแตน ลุงชาญนะคะ
ลุงตาชาญนะครับ
ลุงตาชาญ
ไปอยู่กำแพงเพชรนี่ไปอยู่กับแฟน